นี่คือการเที่ยวเมืองอลอสตาครั้งแรกในชีวิตบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะซันปักหมุดสวัสดีค่ะวันนี้ซันพาทุกคนมาอยู่กันที่อลอสตารัฐเกอดะประเทศมาเลเซียค่ะอยู่มาเลเซียมาจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
10 ปีแล้วยังไม่เคยเที่ยวอลอสตาสักครั้งนึงเลยค่ะเพราะทุกครั้งที่มาเนี่ยจะไปแค่สนามบินเท่านั้นและนี่คือการตั้งใจเข้ามาเที่ยวเมืองอลอสตาครั้งแรกเมื่อได้มาเห็นเมืองทุกคนค่ะสะอาดมากๆและแน่นอนเมื่อมาครั้งแรกก็ต้องมาที่ห้างอมานเซ็นทรัลซันเห็นตัวห้างถึงกับว้าวเลยทุกคนค่ะเพราะว่าห้างใหญ่มากๆนี่คือการโหยหาอยากกิน
และ นี่
Auntie Anne's ของคุณชายค่ะนางบอกว่ากินที่หาดใหญ่ไม่อร่อยเท่ากับกินที่มาเลเซียว่าไปนั่นพลาดไม่ได้ที่จะต้องมี
เขา และ
Krispy Kreme ติดไม้ติดมือมาด้วยในห้างแห่งนี้มีแบรนด์ต่างๆของมาเลเซียให้เราได้เลือกทานเยอะเลยค่ะเดินออกจากห้างอมานเซ็นทรัลมาฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอลอสตาทาวเวอร์นะคะเมื่อมาเที่ยวอลอสตาแล้วไม่ได้มาที่ทาวเวอร์อลอสตาเหมือนมาไม่ถึงนะ
และ ค่ะ คะ
ที่นี่จะมี 2 ราคานะคะ ถ้าเกิดเรามาแค่ชั้น3เนี่ยก็จะอีกราคาหนึ่งถ้าเกิดเราขึ้นไปชั้น 5 ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งตรงนี้จะเป็นการดูวิวจากชั้น 3 นะคะ ทุกคนจะมีกล้องส่องทางไกลตรงนี้ให้ด้วย แต่ถ้าเกิดมาตอนกลางคืนบอกเลยว่าต้องสวยมากๆ
ส่วน
นี่คือวิวที่ถ่ายจากชั้น 5 นะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะได้วิวกลางวันสามารถมาตอนกลางคืนได้นะ ที่นี่เขาปิด4 ทุ่มบอกเลยว่าตอนกลางคืนต้องสวยแน่ๆเลย จะเห็นวิวเมืองอลอสตากันแบบ 360 องศาเลยค่ะ นอกจากนั้นใครที่ชอบความหวาดเสียวก็สามารถเลือกโปรแกรมนี้ได้นะคะ ชมวิวเมืองเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปชมวิวมัสยิดสีขาวของอลอสตากันนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆและอยู่ใกล้ๆกันนี่เองค่ะ สามารถเดินมาถึงได้เลยค่ะ ชื่อมัสยิดซาฮิลเป็นมัสยิดสีขาวก่อตั้งเมื่อปี 1912 เป็นหนึ่งในมัสยิดที่สวยที่สุดในมาเลเซียเป็นสถาปัตยกรรมอิสลามที่มีสีขาวและดำที่มีเอกลักษณ์มากๆ
ซึ่ง
เป็นมัสยิดหลักของรัฐเคดาเลยค่ะซึ่งจะมีประวัติเขียนไว้ให้อ่านด้วยฝั่งตรงข้ามของมัสยิดก็จะเป็นลานของอลอสตาที่บอกเลยว่าเรามาถ่ายรูปตรงนี้คือบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ
ซึ่ง ฝั่ง
จุดตรงนี้ที่ซันอยู่บอกเลยว่าเป็น center เลยนะคะ ทุกคนเราสามารถเดินถึงกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นห้างอมานบุรีหรืออลอสตาทาวเวอร์ที่อยู่ตรงข้ามกับห้างเลยมัสยิดซาฮิดที่อยู่ใกล้ๆซึ่งเดินมาก็ถึงและแน่นอนวันนี้ซันขอพักหนึ่งคืนกันที่โรงแรมฟาเซลเฮริเทจโฮเทลซึ่งอยู่ติดกับห้างอมานเซ็นทรัลเลยค่ะ
รี และ ถึง
ทุกคนตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดใจกลางเมืองเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยวตามรอยของซันมาง่ายๆอยากพักหนึ่งคืนก็สามารถมาพักที่นี่ได้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยวไปเช้าเย็นกลับบอกเลยว่ามาง่ายมากๆค่ะ
คะ แต่
เพราะว่าลอสตากับด่านนอกเนี่ยห่างกันนิดเดียวเองเพราะว่าจากด่านนอกมาเที่ยวอลอสตาขับรถมาเนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะอลอสตาเป็นเมืองหลวงของรัฐเคดาประเทศมาเลเซียมีเสน่ห์แบบเมืองมีกลิ่นอายของศิลปะอิสลามและธรรมชาติอันเงียบสงบชอบบรรยากาศท้องถิ่นไม่วุ่นวายและได้สัมผัสวัฒนธรรมมาเลเซียแท้ๆอลอสตาเป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าแวะเที่ยวมากๆเลยค่ะ
เพราะ ค่ะ เก่า ถ้า
ปักหมุดเลย